สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับไหมแพรเช่นเคยนะคะ และซึ่งวันนี้ค่ะไหมแพรค่ะมาอยู่ที่ตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมบ้านสไตล์ Koji นะคะ ซึ่งโครงการนี้ค่ะเขามีเพียงเจ็ดหลังเท่านั้นนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเขาเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ คุณผู้ชม หลังนี้นะคะจะเป็นบ้านตัวอย่างที่ไหมแพรจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมกันค่ะ ก่อนจะพาเข้าไปชมด้านในนะคะ เดี๋ยวไหมแพรขอแจ้งรายละเอียดนิดนึงว่าทำไมถึงวันนี้พามาชมหลังนี้นะคะ ซึ่งหลังนี้นะคะเขาเป็นสไตล์ Koji ซึ่งมาจากคำว่า cozy นะคะ ผสมกับมูจิ ก็เลยเป็น Koji ซึ่ง Koji ค่ะ ตรงกับคำญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งแปลว่าร่ำรวยมั่งคั่งนั่นเองค่ะ แล้วก็ภายในตัวบ้านนะคะ ฟังก์ชันของบ้านค่ะ เขาเป็นสี่ห้องนอน ห้าห้องน้ำนะคะ มาพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ เขาเป็นสไตล์มูจินะคะ ผสมโมเดิร์นนิดๆนะคะ บ้านจะมีความอบอุ่น สบายๆนะคะ แล้วหลังนี้ค่ะ ใกล้กับสนามบินเพียงแค่ ห้า กิโลเท่านั้นค่ะ ใกล้ห้างสรรพสินค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กซีแมคโครนะคะ แล้วก็แถมยังอยู่แบบติดกับวงแหวนรอบสองค่ะ เพียงแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ คือถือว่าการเดินทางนี่ค่อนข้างสะดวกมากๆเลย เดี๋ยวไหมแพรจะพาไปชมด้านในกันนะคะ ว่าข้างในเขาเป็นแบบไหนตกแต่งออกแบบมาแล้วจะเป็นสไตล์ไหนบ้าง เดี๋ยวตามเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าบ้านนะคะ ว่าเราติดตั้งเป็นประตูรั้วรีโมทอัตโนมัติมาให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะจะเป็นทางเข้าเล็กนะคะ จะเห็นได้ว่าเขามีความออกแบบมีความโค้งความประตูค่ะ มีความมูจิน่ารักน่ารัก แล้วตรงนี้ค่ะเขาติดกล้องมาให้ไว้ด้วยนะคะ มีกิ่งอินเตอร์คอมค่ะ เวลาใครมาหาเราที่บ้านนะคะ สามารถกดกิ่งตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วคนในบ้านนะคะ ก็มองที่จอได้เลยว่าใครมาหานะคะ เพื่อนเราหรือเป็นใครมาส่งของอะไรอย่างเงี้ยเขาออกแบบและติดตั้งมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะเขาปูหินทางเดินไว้ให้รอบบ้านเลยนะคะ สามารถเดินได้รอบบ้านเลย เดี๋ยวก่อนจะพาไปชมรอบบ้านไหมแพรพาไปชมด้านในกันค่ะ เข้ามาค่ะ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะคะรองรับจอดได้สองคันเลย แล้วเขาก็ติดไฟทำทุกอย่างมาให้เลย พื้นค่ะโรงจอดรถตรงนี้เขาทำเป็นพื้นทรายล้างมาให้เรียบร้อยนะคะทำความสะอาดง่ายมากๆเลย ส่วนในส่วนของกำแพงโรงจอดรถนะคะ เขาออกแบบฟังก์ชันเป็นมีความโค้งความมน โล่งโปร่งสบายมาถึงสองอันใหญ่ๆเลยนะคะ ทางเข้าบ้านค่ะจะอยู่ทางนี้นะคะ ประตูหลักทางเข้าบ้านค่ะ ตรงนี้เขาตกแต่งเป็นด้วยลายไม้นะคะ เพื่อให้ออกแบบผสมผสานมากับความเป็นมูจิ แล้วก็ทางเข้าบ้านตรงนี้จะตกแต่งเป็นสวนนะคะ เป็นสวนแบบสไตล์มูจิเลยมีต้นไม้ใหญ่เพิ่มความร่มรื่น แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับบ้านปูหินขาวใสมาแบบนี้เลย ประตูทางเข้าบ้านค่ะ ของเราเป็นประตู digital door lock นะคะ เป็นระบบ smart home เนาะนี่เป็นของแบรนด์ฮับวิลเล่นะคะ เดี๋ยวเชิญค่ะ พอเข้ามาค่ะก็จะพบกับโซน living area โซน living area เขาคือกว้างมากนะคะของตัวบ้าน ตัวพื้นเพดานเขาก็ยกสูงนะคะถึง หก เมตรเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นในส่วนของโซฟานะคะ ห้องรับแขกโซนแรกนะคะ ทางนี้เป็นประตูนะคะที่มองเห็นหน้าบ้านเขาตกแต่งสวนน้ำพุสวนต้นไม้ สวนหินและมีต้นไม้ใหญ่ให้ด้วยนะคะหลังนี้นะคะหน้าบ้านหันไปหน้าหันไปทางทิศตะวันออกนะคะ ซึ่งทิศตะวันออกเนี่ยจะได้รับแสงอ่อนๆยามเช้านะคะ พอยามเย็นเนี่ยก็จะได้เขาเรียกว่าร่มเย็นสบายเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวถัดมาค่ะ หลังนี้ค่ะเป็นระบบ smart home ทั้งหลังนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งเปิดปิดไฟนะคะ ไว้ก่อนเลยก่อนที่เราจะเข้ามาสั่งผ่านมือถือติดตั้งผ่านแอปได้เลย และตรงนี้ค่ะที่ตะกี้ไหมแพรบอกค่ะ ก่อนที่เราเข้ามาเนาะเขาจะมีกิ่งอินเตอร์คอมเป็นระบบ smart home ควบคุมอยู่ตรงนี้แจ้งให้ลูกค้านะคะ เวลามีคนมาลูกค้าก็มองผ่านกล้องตรงนี้ได้เลย ก็จะแจ้งเตือนผ่านตรงนี้ค่ะ ถัดมาค่ะกิมมิคของบ้านหลังนี้ค่ะ เขาทำโซฟาเป็นระเบียงให้ตรงนี้ด้วยค่ะ สามารถนั่งเล่น หรือว่านั่งทำอื่นๆตรงนี้ได้เลยก็คือโซนเขาใหญ่มากๆนะคะ ถัดมาอีกนิดนึงค่ะ ก็จะมีในส่วนของโซน living ที่ไว้นั่งดูทีวี ทำไมถึงเรามีถึงสองโซนนะคะ เผื่อว่าเวลาลูกค้าอยู่บ้านเนาะ เด็กๆค่ะเขาอยากดูทีวีนั่งเล่นข้างล่าง แต่มีเพื่อนมาหาคุณแม่ คุณแม่อยากจะ นั่งคุย ก็จะมีโซนโซฟาที่ไหมแพรพาไปชมตอนเราเข้ามา ก็จะสามารถนั่งคุยรับแขกตรงนั้นได้นะคะ ส่วนลูกๆเองค่ะ ก็สามารถนั่งดูทีวี รวมไปถึงเชื่อมไปกับสระว่ายน้ำเป็นไงคะสระว่ายน้ำของเราสวยมากนะคะ แต่เดี๋ยวไหมแพรพาชมด้านในก่อนก่อนจะพาไปชมด้านนอกนะคะ อันนี้ให้ชมนิดนึงนี่นะคะ เป็นสระว่ายน้ำสวยมากนะคะ เชื่อมไปกับประตูทางนี้เลยของโซน living area เนาะ นะคะเดี๋ยวพามาชมที่ต่อไป อันนี้เขามากับงาน built-in นะคะ เป็นงานออกแบบเป็นสไตล์ cozy cozy เลยค่ะ เป็นสไตล์ Koji อบอุ่นน่ารักผสมผสานกับมีความเป็น modern นิดๆนะคะ และก็คงความเป็นมูจิสีก็ยังคงเป็นมูจินะคะ ตรงนี้จะเป็นโซน living area ค่ะคุณผู้ชม โซน living area เขามาพร้อมกับโต๊ะทานข้าว กับพร้อมถึง หก ที่นั่งนะคะ โต๊ะทานข้าวพร้อมที่นั่งถึง หก ที่เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ มีความออกแบบความเก๋ความโค้งมนของหน้าต่างนะคะ ติดมู่ลี่มาให้เรียบร้อยนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นมู่ลี่นะคะ และมู่ลี่ตรงนี้นะคะสามารถสั่งได้นะคะ ว่าอยากจะให้เปิดปิดทั้งหมดหรือว่าเปิดแค่ไหนอย่างนี้นะคะ นี่อ่ะแบบนี้ แบบนี้เราก็เปิดเพื่อได้รับแสงหรือว่าจะสั่งแบบปิดหมดเลยก็ได้แบบนี้นะคะ ติดมาให้เป็นมูดี้แบบนี้เพื่อความคงทนแข็งแรงและสวยงามด้วยค่ะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นบาร์นะคะ เป็นบาร์เล็กๆนะคะสำหรับโซนห้องครัวนะคะ แล้วก็จะมีความโค้งของตัวกระจกที่เรายังมองเห็นหน้าบ้านเวลาเรานั่งยามเช้ามานั่งจิบกาแฟค่ะคุณผู้ชม มองวิวสวนหน้าบ้านของเราหืมฟินเลยทีเดียว มาค่ะ ในส่วนของห้องครัวนะคะของเราจะเป็นครัวยุโรปนะคะ built-in counter มาให้แบบนี้เลยค่ะ ติดซิงค์ล้างจานเป็นของแบรนด์ Hafele มาให้อันใหญ่ ๆ เลยค่ะ แบบนี้และที่สำคัญนะคะหลังนี้เป็นระบบ boiler นะคะ ซึ่งเป็นระบบน้ำร้อนน้ำเย็นทั้งหลังเลยนะคะ รวมถึงครัวด้วยก็คือเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะใช้น้ำร้อนหรือน้ำเย็น และเป็นทั้งหลังเลยห้องนงห้องน้ำก็คือใช้ได้เหมือนกันหมด ข้อดีของ boiler เขาค่อนข้างที่จะเสถียร ใช้งานได้ดีและใช้มีความคงทนในเรื่องของระยะเวลาในการใช้งานใช้งานนะคะ ตรงนี้ค่ะ built-in ตู้เก็บของชั้นวางของมาให้เรียบร้อยนะคะ เราสามารถใช้งานได้เลยค่ะ และตรงนี้เป็นประตูนะคะ เชื่อมออกไปโซนซักล้าง แต่ว่าเดี๋ยวพามาชมด้านนี้ก่อนอ่าส่วนด้านนี้ค่ะก็จะเราติดตั้งหัวเตาไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยพร้อม hood ดูดควันเป็นของแบรนด์ Hafele นะคะ แล้วก็มีเครื่องอบด้วยนะคะตู้เย็นนะคะเป็นของแบรนด์ซัมซุงนะคะ ซึ่งมีถึงบานประตูสองบานใหญ่ ๆ เลยนะ อันนี้ค่ะ เชิญค่ะ ก่อนจะเชื่อมไปข้างนอกขอพาลูกค้าชมด้านในก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนชั้นล่างค่ะ เชิญค่ะ เป็นไงบ้างคะ สวยไหมเอ่ย นี่เขาตกแต่ง built-in มาให้เรียบร้อยนะคะ มาถึงสามประตูบานใหญ่ ๆ เลยค่ะ ตู้เสื้อผ้า แล้วก็สีนะคะของเขาค่อนข้างที่จะคุมโทน เป็นสีแบบอบอุ่นอบอุ่น เป็นสไตล์แบบ cozy cozy นะคะ ผสมมูจิเลยนะคะ มาพร้อมกับเตียงนอนขนาดใหญ่นะคะ แบบนี้ติดตั้งแอร์ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ หลังนี้ของเขาค่ะในเรื่องของงานก่อสร้างเนี่ยเขาเป็น double wall นะคะ แล้วก็ติดวอลเปเปอร์มาให้ทั้งหลังเลย ประตูห้องนอนชั้นล่างค่ะวิวดีมากนะคะ ตรงนี้สามารถเชื่อมไปกับ โซนด้านหลังของเราได้นะคะ แบบนี้เลยค่ะก็จะได้วิวเอ่อโต๊ะนั่งเล่นของเราวิวสระว่ายน้ำค่ะ ติดผ้าม่านมาให้ทั้งหลังเรียบร้อยแล้วนะคะไปค่ะ เดี๋ยวพาไปชมถัดไปกันค่ะ ถัดออกมาค่ะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ห้องนอนชั้นล่างสามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นห้องน้ำกลางได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ติดสุขภัณฑ์มาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นของแบรนด์คอตโต้ค่ะ ติดกระจกแบ่งโซนแห้งเปียกมาให้เรียบร้อย ติด rain shower มาให้เรียบร้อย ตรงนี้ค่ะหมดปัญหาเราไม่ต้องมาติดเครื่องทำน้ำอุ่นแยกห้องน้ำเลย เพราะหลังนี้ของเราเป็นระบบ boiler ลูกค้าสามารถใช้น้ำร้อนน้ำเย็นได้อยู่แล้วค่ะ นี่มาพร้อมกับบานกระจกเก๋ๆค่ะ ตกแต่งไฟมาให้แบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ทำปลั๊กมาให้เรียบร้อยนะคะ เผื่อว่าผู้หญิงเนาะอยากจะได้ผมเป่าผมทางในนี้ก็ได้เลยค่ะ เดี๋ยวก่อนจะพาไปชมชั้นสองค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้น ชั้นสองนะคะ เขาก็ยังมีการตกแต่งกิมมิคเล็กๆ คือหลังนี้สวยทุกจุด สวยแบบสวยทุกจุดจริงๆค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ ค่ะ ก็ค่อนข้างใหญ่กว้างเลยทีเดียวพอเข้ามา ตู้ควบคุมแผงไฟของบ้านจะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงห้องเก็บของนะคะ เพื่อความสวยงามจะไม่ได้มีมาอยู่รกตาของเราด้านนอกนะ มาค่ะ เดี๋ยวไหมแพรพาไปชมด้านบนกันค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวไหมแพรจะพาไปชมในส่วนของชั้นสองกันค่ะ ถัดมาตรงนี้ค่ะมีเขาติดโคมไฟแบบน่ารักมากเลยนะคะ โคมไฟสวยงามมองเห็นวิวของบ้านตัวเองนะคะ เดี๋ยวไหมแพรพามาชมห้องรองก่อนนะคะ ด้านนี้ค่ะ ข้างบนจะเป็นสามห้องนอนสามห้องน้ำนะคะ ทุกห้องมีห้องน้ำในตัวเลย เขาก็จะออกแบบตกแต่งมาเรียบร้อยค่ะ มาพร้อม built-in ฟังก์ชันตู้เสื้อผ้านะคะ มีเตียงมาให้เรียบร้อย แล้วก็ได้มองเห็นวิวของบ้านเราด้วยนะคะ สวยงามทุกห้องทุกจุดจริงๆค่ะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำเหมือนกันค่ะ ห้องน้ำติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ rain shower กระจกสุขภัณฑ์มาให้เหมือนกันทุกห้องนะคะ แต่เดี๋ยวพาไปชมนะมา ถัดมาค่ะ ออกจากห้องรองก็มาเป็นอีกหนึ่งห้องรองค่ะ ตรงนี้นะคะ ตกแต่งออกแบบ ถ้าห้องนี้นะคะจะได้เห็นวิวหน้าบ้านของตัวเองนะคะ นี่ก็จะมีในส่วนของงาน built-in มาให้เรียบร้อยค่ะ ทุกห้องเลย อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ มีเหมือนกันเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปชมห้อง master ค่ะ นี่ค่ะ ห้อง master คือใหญ่และสวยมากค่ะคุณผู้ชม อ่า เป็นไงคะ กว้างมากนะคะ มีโซฟาเล็กๆไว้นั่งเล่นนะคะ โซนนี้ค่ะ มาเป็นแบบขนาดใหญ่เลยค่ะ ตู้เสื้อผ้านะคะ จุกๆไปเลยค่ะ ใหม่ชอบความโค้งความมน ความงานสีของหลังนี้มากๆนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งน่ารักมากค่ะ นี่เขาบิวชั้นวางของมาให้มีลิ้นชักด้วยนะคะ มีกระจกไว้เวลาผู้หญิงเราเนาะนั่งแต่งหน้าคือสวยมากค่ะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนเตียงนอนกันค่ะ นี่ มีความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ เป็นยังไงบ้าง น่ารักมาก คือมาแบบขนาดแบบใช้งานฟังก์ชันสวยๆนะคะ ตรงนี้เราสามารถใช้งานได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้บิวชั้นเอาไว้ให้ด้วยค่ะ ลูกค้าอาจจะวางลาบูบูนะคะ วางของอะไรของสะสมของเราได้เลยอ่ะ เป็นเป็นตู้โชว์นะคะ สวยมากแล้วตรงเนี้ยใช้งานได้หมดเลย อันนี้เป็นจุดที่ใหม่ชอบมากๆ ชอบงานฟังก์ชันของ เออที่นอนนะคะ ห้องนอน master ตรงนี้ค่ะนี่เขายังมีชั้นที่อีกนะทุกคน คือชั้นเยอะมาก ชั้นเก็บของ ชั้นวางของ เขาออกแบบพื้นที่ใช้สอยได้ดีมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ยังมองเห็นในส่วนของ โซน living area ชั้นล่างของบ้านนะคะ ห้อง master นี่คืออีกฝั่งตรงเตียงนอนจะมองเห็นสระว่ายน้ำเรา อีกฝั่งหนึ่งของห้องนะคะ ก็จะมองเห็นโซน living area ของบ้านเรานะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของห้องน้ำห้อง master นะคะ ห้องน้ำห้อง master เขามีอ่างจากุชี่นะทุกคน นี่น่ารักมากค่ะ เขามีอ่างจากุชี่ลูกค้าเปิดได้เลย วันนี้ค่ะทำงานมาเหนื่อยๆกลับมาถึงบ้านอยากนอนแช่น้ำอุ่นๆ เปิดได้เลยค่ะ เปิดน้ำอุ่นได้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าเป็นระบบเครื่องทำน้ำร้อนทั้งหลังไปเลยค่ะ แล้วก็มีในส่วนของ rain shower ด้วย ถ้าวันนี้ไม่แช่อาบน้ำปกติก็ได้เลยนะคะ ติดสุขภัณฑ์มาให้เรียบร้อยเหมือนกันแบบนี้เลย แต่ว่าห้อง master เขาจะมีอ่างจากุชี่ค่ะ ถัดจากโซนห้องครัวนะคะ จะมีประตูบานสไลด์ใหญ่ๆสองประตูให้แบบนี้เลยค่ะ ก็จะมาเชื่อมในส่วนของโซนซักล้างค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้จะเป็นโซนซักล้างนะคะ เขามีเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ที่ลูกค้าเห็นนะคะ ก็คือตัว boiler นั่นเองนะคะ ที่ไหมแพรแจ้งไปว่าเขาเป็นระบบทำน้ำร้อนทั้งหลังไปเลยนะคะ ถัดมาตรงนี้ค่ะก็จะเป็นในส่วนของครัวไทยนะคะ ก็จะมีครัวไทยอยู่ด้านนอกนะคะทำอาหารกลิ่นแรงๆก็สามารถทำตรงด้านนอกได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมสระว่ายน้ำและสวนหลังบ้านกันค่ะ นี่เขาปูหินทางเดินมาให้รอบบ้านเรียบร้อยนะคะ เดินได้อย่างสบาย ตรงนี้ก็จะมีหินเก้าอี้ถึงแปดที่นั่งเลยคุณผู้ชม น่ารักมากค่ะ เชิญค่ะ สวยไหมคะ คือสวนเนี่ยเขาออกแบบตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนิดๆนะคะ มีความเป็นญี่ปุ่น ทั้งตัวหินตัวต้นไม้นะคะ ตัวตกแต่งสวนนะคะสระว่ายน้ำค่ะ กว้าง สี่จุดห้า ยาว แปด เมตรนะคะ เป็นระบบเกลือลึกเมตรยี่สิบ เป็นสระ slope นะคะ ลึกเมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ การดูแลรักษาก็ง่ายมากๆนะคะสำหรับระบบเกลือ แล้วก็ของเราเป็นระบบน้ำล้นนะคะ ของเขาจะทำความสะอาดตัวเองไปในตัวใบบงใบไม้ฝุ่นก็จะตกไปตรงช่องที่เราไว้เก็บอยู่แล้วนะคะ ของตัวน้ำแล้วก็จะมีห้องน้ำในส่วนด้านหลังนี้อีกหนึ่งห้องนะคะ เวลาลูกค้าค่ะเล่นเล่นน้ำเนาะจะเล่นน้ำตรงนี้ก็มีที่ล้างตัวไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เราไปทำให้เรียบร้อย แล้วเวลาอยากเข้าห้องน้ำค่ะ ก็สามารถเข้าตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องวิ่งเข้าบ้านเนาะมีห้องน้ำแยกให้นะคะ ส่วนอีกประตูนึงตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นตู้ควบคุมสระตรงนี้ลูกค้าก็จะมีแบบเก็บอุปกรณ์อุปกรณ์นะคะ ของสระค่ะ โอเค นี่ค่ะก็จะมีอุปกรณ์ที่ดูแลสระที่ตักใบไม้นะคะ แล้วก็อยู่ตรงนี้ได้เลย ดูแลง่ายมากๆ และโครงการนี้นะคะ เนื้อที่ดินเขาเริ่มต้นที่ เก้าสิบหก ถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม ตารางวาค่ะคุณผู้ชม พื้นที่ใช้สอยของบ้านเริ่มต้นที่ สองร้อยหกสิบห้า ถึง สามร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตรค่ะ ถือว่าตัวบ้านค่อนข้างใหญ่และเนื้อที่ดินเยอะมากๆเลย ราคาเริ่มต้นที่ แปดล้านสองแสนบาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม สำหรับใครที่สนใจนะคะ แล้วอยากเข้ามาดูบ้านจริง มาดูบ้านตัวอย่างนะคะ ก็สามารถทักและแอดไลน์มาที่เบอร์ของไหมแพรได้เลยนะคะ ตอนนี้เหลือไม่มากแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ลูกค้าเริ่มเข้ามาทยอยดูแล้วก็จับจองกันแล้วด้วย มีเพียงเจ็ดหลังเท่านั้นค่ะ ยังไงใครที่เห็นคลิปนี้แล้วชอบก็สามารถแอดติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเดี๋ยวไหมแพรต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ส่วนคลิปหน้าเราจะพาไปชมกันที่ไหน หลังไหนและสไตล์บ้านเป็นแบบไหน ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แล้วไหมแพรจะพาไปชมบ้านอสังหาริมทรัพย์สวยๆในจังหวัดเชียงใหม่ว่าตอนนี้โครงการเรานะคะ มีสร้างที่ไหนแล้วแบบบ้านเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมฝากอัปเดตแล้วก็ติดตามกันที่หน้าเพจให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ